สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายดีกันมาจ้าพี่น้องบ้านป้ายุแดดจ้าฮ้อนฮ้อนพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นฤดูร้อนตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าเนาะจ้าอืม มื้อนี้ป้ายุสิมาเล่าเรื่องเอ่อเงินชดเชยบำนาญที่ป้ายุได้ยืนยันตัวตนไปนั่นได้รับคำตอบหรือยังเอ่อเงินเข้าบัญชีได้รับเงินจริงบ่นะจ้าเราก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะจ้า เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า ถ้าป้ายุเป็นหยังไป ลูกของลุงจอดนี่สิมีสิทธิ์ได้รับมรดก ส่วนนี้บ่เนาะจ้ะ มาเล่าเรื่องเงินบำนาญก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คลิปก่อนนี่ป้ายุได้เล่าเรื่องได้ยืนยันตัวตนไปเนาะจ้ะนี่ตอนนี้ก็ได้นี่ได้รับคำตอบมาแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่ป้ายุป้ายุยืนยันตัวตนไป สองมื้อเนาะจ้ะนี่ก็ได้รับคำตอบมาเนาะจ้ะนี่คำตอบจาก ทางรัฐเพิ่นมา เออ นี่ ค่ะพี่น้อง เงินชดเชยบำนาญเอ่อหลังจากที่เฮามาแต่งงานใหม่นี่ได้จริงเด้อจ้ะพี่น้องได้อีหลีนี่จ้ะ ได้อยู่ ยี่ได้ละได้เพิ่นจะชดเชยให้เฮายี่สิบสี่เดือนหรือสองปีเนาะจ้ะนี่ ของป้ายุได้ก็ประมาณเกือบหมื่นยูโรจ้ะพี่น้องอืมเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เงินก็เข้าบัญชีแล้วล่ะค่ะพี่น้องเงินก้อนนี้ก็สิเอาเก็บไว้ฝากไว้แล้วก็อืมไว้ถ้าใช้ยามฉุกเฉินนั่นล่ะค่ะพี่น้องได้อีหลีเด้อจ้ะพี่น้องบางคนก็สิว่า อุ้ยสมดีแต่ป้ายุแต่งงานใหม่ก็ได้เงินชดเชยแม่ใหม่เออแต่งจักสองสามเทื่อสิบ่ดีติ <laughs> โอ้ยอย่าคิดจังซั่นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แต่งงานเอ่อใหม่นี่เรือไปแล่นวิ่งเต้นเรื่องเอกสารนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็ การที่ ทางรัฐเพิ่นมาชดเชยเงินบำนาญหลังจากเฮาแต่งงานใหม่นี่เพิ่นเพิ่นจ่ายครั้งเดียวเด้อจ้ะเฮาสิมาแต่งงานอีกครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเพิ่นบ่จ่ายจ้ะเพิ่นจ่ายเฉพาะครั้งแรกเด้อจ้ะนะ ได้จริงได้อีหลีเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยดีใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ ได้เงินเป็นก้อนเฮาได้เอามาฝากนะคะพี่น้องเออก็ยังใครกลัวเฮาบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมา ตอบคำถามเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวบ่ายอยู่อ่านคำถามกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เออ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะจ้ะอืม เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า ถ้าป้ายุเป็นหยังไปเนาะจ้ะเอ่อลูกของลุงจอดนี่สิมีเอ่อ ส่วนแบ่งมรดกเอ่อของส่วนของป้ายุบ่ เอออันนี้สิมาเล่าเรื่องอ่าการแบ่ง แยกมรดกหรือผู้ใดมีสิทธิ์ในเอ่อมรดกของสามีของภรรยาเนาะจ้ะตามกฎหมายแล้วสามีภรรยาจดทะเบียนกันนี่เนาะจ้ะเออถ้าเฮาเป็นหยังไป สามีเฮาก็สิมีสิทธิ์อยู่ครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะลูกของป้ายุนี่ก็จะมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะแบ่งคนละครึ่งตามกฎหมายเนาะจ้ะเนาะ ส่วนลูกของลุงจอดนี่ สิบ่มีสิทธิ์ แบ่งมรดกส่วนของป้ายุเด้อจ้ะเพราะว่าป้ายุบ่ได้จดเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายเนาะจ้ะ เออสิบ่มีสิทธิ์เนาะจ้ะก็สิมีสิทธิ์ตั้งแต่สามี อ่าสมมุติว่าสามีป้ายุเสียชีวิตไปจังซี่เนาะจ้ะ ก็สิมีส่วนที่ที่สิได้รับมรดกก็คือป้ายุกับอ่ากับลูกเนาะจ้ะลูกของสามีคนละครึ่งแค่นั้นเนาะจ้ะลูกป้ายุก็สิบ่มีสิทธิ์มา รับส่วนแบ่งของสามีป้ายุนะจ๊ะเพราะว่าบ่ได้จด ขึ้นทะเบียนบ่ได้จดรับเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมายเนาะจ้ะนี่สิบ่มีสิทธิ์นะจ๊ะเด้อสิมีสิทธิ์แค่สามีกับลูกเฮาแค่นั้นเออตามกฎหมายคนละครึ่งห้าสิบ ห้าสิบนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะเออบัดนี้สิมาเว้าเรื่องเอ่อกรณีที่ เฮาแต่งงานกับฝรั่งแล้วบ่มีลูกนำกันเออแล้วเอ่อมรดกสมบัตินี่ บ่แม่นว่าเอ่อภรรยาสิได้รับผู้เดียวเดะค่ะพี่น้อง เออถ้าบ่มีลูกนำกันเนาะจ้ะนี่ก็คือ เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวป้ายุเนาะจ้ะที่มาเล่านี่ก็เป็นเรื่องจริงเดะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ามาเล่าให้ฟังเรื่อยเฉื่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเออฟังแล้วอาจสิได้ความรู้เนาะจ้ะที่เอ่อคนไทยเฮามาแต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วบ่มีลูกนำกันเนาะจ้ะ เออที่บ่มีลูกนำกันอืม เกิดขึ้นกับนี่ล่ะคนใกล้ตัวป้ายุเนาะจ้ะเออเพิ่นมาแต่งงานกับสามี อยู่กินกันยี่สิบกว่าปีเนาะจ้ะที่นี่ มามื้อหนึ่งสามีเพิ่นเอ่อป่วยบ่สบายเนาะค่ะก็ได้เสียชีวิตเออ แต่สามีเพิ่นมีญาติมีพี่มีน้องเนาะจ้ะ เออพ่อแม่บ่มีมีแต่อ้ายน้องนะจ้ะเนาะ แล้วอ้ายน้องก็ต้องได้รับอ่ามรดกส่วนนี้เดะค่ะพี่น้องอืมเนาะส่วนแบ่งของสามีนะจ้ะเนาะโชคดีที่เพิ่นมาแต่งงานกับเอ่อสามีนี่เพิ่นมาเจอครอบครัวที่ดีญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่ขอรับมรดกหม้องนี้นะคะพี่น้องอืมเพิ่นบ่เอานำ นี่ถือว่ามาเจอครอบครัวที่ดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วถ้าเจอครอบครัวบ่ดี ญาติโลภมากนะคะพี่น้องเขาสิแบ่งทุกบาททุกสลึงเดะค่ะพี่น้องเขาบ่ยอมเดะดีบ่ดีสามีเฮามีสมบัติมีมรดกหลายๆนี่ เขาแฮ่งสิไปฟ้องร้องเอาเดะค่ะพี่น้องอืมอันนี้นี่ ทางที่ดีคือเฮ็ดพินัยกรรมไว้เด้อจ้ะเด้อบ่แม่นว่าเฮามา อ่าหลายๆคนก็บ่รู้เรื่องกฎหมายเนาะก็สิคิดว่าโอ้มาแต่งงานกับสามีสามีบ่มีลูกเออ แล้วก็บ่มีลูกนำกันมรดกสมบัติอืมตรงนั้นก็สิเป็นของเฮาคนเดียวมันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อเออมันบ่แม่นเนี่ยตามกฎหมายต้องแบ่งเอ่อญาติพี่น้องพ่อแม่สาอ่าถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่ก็สิได้รับเด้ค่ะพี่น้องได้รับเอ่อ ส่วนแบ่งนี่ค่ะพี่น้องนี่คือตามกฎหมายเฮาสิว่าบ่ให้บ่ได้อืมดีบ่ดีฟ้องร้องกันถ้าเกิดสามีมีมรดกสมบัติหลายเนาะจ้ะเนาะอืมฟ้องร้อง ถ้าเจอเอ่อครอบครัวดีอืม จั่งเพื่อนป้ายุจั่งซี้เนาะเออเพิ่นบ่เอานำเพิ่นบอกเลยเพิ่นบ่เอานำนี่ก็อืมมันก็เป็นเอ่อเรื่องที่ง่ายนะจ๊ะบ่ได้มาฟ้องร้องกันต้องเสียเงินเยอะๆเนาะจ้ะเนาะ เออแล้วก็อืมเพิ่นก็ ดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องจะเจอครอบครัวดีๆจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะถ้าเจอครอบครัวโลภมากนี่ติเฮาก็สิปวดหัวดีอีกเดะค่ะพี่น้องอืม แล้วก็เอ่อที่เอ่อมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะจ้ะป้าอยู่ได้เราเอ่อได้ตอบคำถามไปว่าแต่งงานอยู่เมืองไทยมีสิทธิ์ได้เงินบำนาญบ่เนาะจ้ะมี เอฟ ซี เพิ่นเอ่อมาแชร์เนาะจ้ะเพิ่นคอมเมนต์มาว่าแต่งงานที่เมืองไทยก็ได้เงินบำนาญคือกันเออ โอ้นี่ก็ป้าอยู่ก็ ก็อั่นเพิ่งสิรู้คือกันเนาะจ้ะเพราะว่าป้าอยู่ก็บ่มีประสบการณ์หม้องหั้นเนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นว่าแต่งงานที่เมืองไทยแล้วเราต้องไปแจ้งสถานทูตเอ่อเยอรมันในเมืองไทยว่าเราแต่งงานเนาะจ้ะไปยืนยันตัวตน เราก็สิได้เงินบำนาญ อู้นี่ก็ดีมากๆเลยค่ะที่เพิ่นมาคอมเมนต์เอ่อมาแชร์เนาะค่ะเอ่อซึ่งเราบ่รู้มาก่อนเราได้ความรู้เราก็สิได้อืมได้ไปอ่าทำตามนะจ๊ะพี่น้องทำตามกฎระเบียบกฎหมายเนาะจ้ะเออเราก็สิบ่ได้มา ยุ่งยากหม้องหั้นนะคะพี่น้องเออสามีที่เอ่อที่ก็มีหลายคนนี่เนาะจ้ะ เอฟ ซี ป้ายุก็อาจสิมีที่เอ่ออยู่เมืองไทยเอ่อแต่งงานจดทะเบียนแต่ว่าบ่ได้มาอยู่พี้เนาะจ้ะเนาะอยู่ต่างประเทศทางยุโรปนี่กฎหมายป้ายุก็สิป้ายุคิดว่าก็ก็จะคล้ายๆกันนี่เนาะจ้ะเนาะก็จะคล้ายๆกันนี่ล่ะกฎหมายเนาะจ้ะ เออแล้วก็นั่นล่ะจ้ะเนาะ ไปแจ้งเด้อจ้ะเด้อไปแจ้งสถานทูตเยอรมันในอ่าประเทศไทยว่า เราจดทะเบียนสมรสแล้วเนาะจ้ะเราก็สิได้มีสิทธิ์อืมมีสิทธิ์เอ่อ มีสิทธิ์ที่เยอรมันเนาะจ้ะบางทีสามีเรามีทรัพย์สมบัติเอ่อมีเงินฝากหรืออิหยังต่างๆนั่นล่ะจ้ะเนาะเราเฮ็ดไว้มันก็ดีสำหรับตัวเราล่ะจ้ะเนาะเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราบ่รู้ว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะ <laughs> จ้ะ มันอาจสิเกิดขึ้นกับเอ่อตัวเราหรือแฟนเราก็ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บก็ได้จั่งซี้นะจ้ะจั่งเรื่องเอ่อจั่งเอ่อกับป้ายุนี่เรื่องสามีผู้แรกน่ะมาเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บโดยบ่โดยที่บ่อ่าตั้งตัวมาก่อนแต่ก็ยังดีที่ว่า เราก็ศึกษากฎหมายมาเรียนรู้มาเรื่อยๆก็พอพอได้รับรู้แหน่ว่าขั้นตอนมันเป็นไปจั่งใดจั่งใดนะคะพี่น้องเนาะ เออนี่ นี่อ่าก็อยากบอกสายฝอหรือ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี เนาะจ้ะที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะศึกษาไว้เด้อจ้ะเด้อเรื่องกฎหมายเมืองนอกนี่ เออเราต้องศึกษาไว้เด้อจ้ะ เออแล้วก็ภาษาเออภาษานี่สำคัญเราต้องเรียนอ่าเรียนรู้ไว้นะจ๊ะเรียนภาษานั่นล่ะจ้ะพี่น้องทุกมื้อนี้ก็ดีเดะมาเราสามารถเรียนภาษาในออนไลน์เนาะจ้ะสมัยป้ายุมาใหม่ๆยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันบ่มีเดะค่ะพี่น้องบ่มีออนไลน์บ่มี บ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มีมือถือ ต้องไปโรงเรียนไปเรียนอาทิตย์ละสองครั้งเนาะจ้ะไปเรียนภาษาอืม บ่ไปเรียนบ่ได้เดะค่ะพี่น้องจำเป็นมากๆเลยค่ะ เออเพราะว่าหยังจำเป็นกับอ่าการต่อวีซาถ้าเราบ่ไปเรียน เนาะจ้ะทุกมื้อนี้กฎหมายบังคับให้เรียนเราต้องไปเรียนไปสอบ บี หนึ่ง บี สอง เพื่อเอาไปต่อวีซาถ้าบ่จั่งซั้นเราสิบ่ได้วีซาอ่าตลอดเนาะจ้ะเราก็สิได้วีซาปีต่อปีเพิ่นก็สิต่อให้ปีต่อปีจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องเนาะป้ายุอืมเคยไปอ่านอ่าเจอในเพจเพจหนึ่งเนาะจ้ะอืมคนไทยเพิ่นมาแชร์เนาะจ้ะเพิ่นแต่งงานกับสามีทางยุโรปนี่เนาะจ้ะเพิ่นเพิ่นอยากไปเรียนภาษาแต่ว่าสามีบ่ให้ไปเรียนสามีว่าเธอไปเรียนภาษาเธอเก่งแล้วเธอสิไปหาสามีใหม่พะนะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะโอ้ยคิดได้อัน <laughs> จั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะย้านเมียอันเก่งภาษาแล้วเมียสิไปหาเอาผัวใหม่พะนะพี่น้องเอ้ยจ้ะอืม การที่เราอันได้ภาษาดีมันก็ดีสำหรับเราที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนาะจ้ะอืมเพราะว่าหยัง เริ่มแรกตั้งแต่เราไปซื้อข้าวซื้อของนี่แหละค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าสามีสิมีเวลาพาเราไปทุกครั้งทุกเทื่อเดะเกิดล้มป่วยมาเด้ค่ะพี่น้องเนาะเออเขาไปบ่ได้บ่มีของกินอยู่เรือนบ่มีน้ำดื่มเราก็ต้องไปเออเราก็ต้องไปซื้อนะจ๊ะเนาะเออ ใหม่ๆนี่ก็พาเราไปดีอยู่ลองอั่นอยู่นำกันสี่ปีห้าปีไปติล่ะสิบปีไปติล่ะค่ะพี่น้องเออ มันขี้คร้านไปนำเราเดะบัดนี้เราต้องไปเองเดะค่ะพี่น้องเราเป็นแม่บ้านเราต้องไปหาซื้อข้าวซื้อของซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดกับข้าวไว้ให้จั่งซี้นะค่ะพี่น้องเนาะเออถ้าเรา จั่งป้ายุเจอกับตัวเองเนาะจ้ะพี่น้อง ไปซื้อเอ่อมาใหม่ๆนี่สามีชอบให้เรียนรู้เนาะจ้ะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้เนาะ ไปซื้อข้าวซื้อของไปนำกันแต่ว่าให้เราเป็นคนอั่นจ่ายนะจ๊ะพี่น้องเออจ่าย หม้องอ่าเคาน์เตอร์จ่ายเงินเนาะจ้ะอ้าวตอนนั้นภาษาก็ยังบ่ทันได้เก่งนับเอ่อหนึ่ง สอง สามภาษาเขาก็ยังบ่ทันได้ได้อันถึงสิบนะคะพี่น้องอ่ะ ให้เงินเฮามาแล้วให้เฮาเป็นคนจ่ายอ้าว จ่าย เขาเว้ามาก็ยังบ่ทันได้เข้าใจปานใดนะหยิบเงินก็งกๆ <laughs> ช้าๆนะคะพี่น้องสิจ่ายเนาะคนก็ต่อคิวข้างหลังแม่นบ่ล่ะเออ บัดนี้จ่ายไปเขาเงินทอนเงินมาให้เฮา เฮาก็ต้องมานับนี่พี่น้องว่าเขาจ่ายถูกจ่ายผิดนับอยู่หั่นแหละอ้าวคนต่อคิวเฮาอะถ้าจ่ายเงินนั่น เขาก็จ่มมุบมิบมุบมิบนี่ค่ะพี่น้องฝรั่งบ่มีความอดทนตรงนี้นี่ค่ะพี่น้องสิมายืนรออ่ารอหม้องนี้นะจ๊ะถ้าจ่ายเงินเนี่ยเฮา ช้าๆนะจ้าพี่น้องเออเฮาก็นับเงินทอนอยู่หั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนับหลายๆรอบย่านย่านอันเขาให้เงินทอนอันบ่ถูกจังซี่นะคะพี่น้องเออเอาทางฝรั่งที่รอคิวอยู่นั่นก็จ่มมุบมิบมุบมิบไปแล้วค่ะพี่น้อง เออมันก็แฮงเฮ็ดเฮาให้เฮาอันจังได๋ล่ะให้เฮาบ่เชื่อมั่นนี่บัดนี้ค่ะพี่น้องก็แฮงเวลาก็แฮงยืดยาวไปอีกนี่คือเจอกับตัวเองมาเนาะจ้ะ เพราะว่า ฝรั่งสิบ่มีความอดทน ตรงที่การรอ กับเวลาขับรถค่ะพี่น้องเออนี่ฝรั่งนี่บ่มีความอดทนหม้องนี้เออ เอฟ ซี อันสามี เอฟ ซี หลายๆท่านที่อยู่เมืองนอกก็สิคือกันเด้อค่ะพี่น้องบ่มีความอดทนหม้องขับรถ <laughs> หม้องหนึ่ง <laughs> อยู่บ้านนี่ดีทุกอย่างแต่ว่าถ้าได้ออกข้างนอกเออไปยืนรอถ้าเอ่อจ่ายเงินนะถ้ามีคนจ่ายอยู่ข้างหน้าช้าๆใช้เวลานานแน่นี่จ่มมุบมิบมุบมิบ กับเวลาขับรถนี่เอาละตั้งแต่ขึ้นรถพุ่นละจนว่าฮอดหม้องอันปลายทางค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ส่วนมากฝรั่งบ่มีความอดทนหม้องนี้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเว้ายาวแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าป้ายุสิมาเล่าเรื่อง การยื่นขอเอ่อเงินแม่หม้ายนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากให้มาเล่าเนาะจ้ะเดี๋ยวป้ายุสิมาเล่าสู่ฟังคลิปหน้าเด้อจ้ะว่าการยื่นขอเอ่อเงินบำนาญแม่หม้ายเฮาต้อง ใส่เอกสารอีหยังแน่เฮาต้องไปยื่นอยู่หน่วยงานใดนะจ้ะเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า